สองกับศูนย์ตัวหนึง
ครับ
ค่ะ
มันจะเป็นเลขหกตัว
อ๋อ
อืมต้องเขียนเขียนใส่พุ่นมันจังเสียนั่น
ครับ
ค่ะเอาตัวใหญ่ๆเนาะค่ะ
ชัดเจน อ่า <coughs> สองตัวมาตัว
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาก็เสียดายเนาะครับครูบาครับผม
แม่น
สามเก้าเนาะครับผม เลขเก้า กลับหัวก็เป็นเลขหก ครับ
หนึ่งตัว
อ๋ออันนี้เป็นเลขสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะครับครูบา
แม่น
ครับผม
นี่
ครับ
บาทนี่หลักสิบของครูบา สาม แปด
ครับ
หน่วย ศูนย์ สี่ เจ็ด
ครับ
แต่ถ้าครูบาจับจับคู่ให้
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ
บน แปด สี่ ล่าง สองสี่
ครับ
อืม
ถ้าสามตัว จะไปเทียบกันครับของอาจารย์อื่นก็ได้
สองตัว มาหนึ่ง
ค่ะ
เบิ่งมันสิมาบ่ สองตัว
ค่ะ
ครับผม
มาหนึ่งตัว
สองตัวมาหนึ่งตัว
ครับ ที่ครูบาให้มาครับสองตัวมาหนึ่งตัวคือสองศูนย์ ต้องมีมาหนึ่งตัวนะครับเนาะ
แม่น
ครับสามสี่ก็ต้องมีมาหนึ่งตัวครับผมเจ็ดแปดก็ต้องมีมาหนึ่งตัว ครับ หลักสิบนี่เป็นสิบบนล่างบ่ครับครู่บาครับ
เลขบนนี่มันสิมีสาม สามกับแปด
ครับ
สองนี่มาได้แต่ล่างอย่างเดียว
ครับผม หลักสิบนี่คือสองมาล่างนะครับผม ครับสามกับแปดนี่ครู่บาคุณมา มาบนครับ หลักหน่วยล่ะครับครู่บาครับศูนย์สี่เจ็ดนี่ครับ
เพราะว่า ศูนย์
มีสิทธิ์มาทั้งบนทั้งล่างบ่ครับ
ศูนย์นี่ว่ามันบ่มาบนศูนย์
ศูนย์บ่มาบนครับครู่บาว่าอาจจะมาล่าง สี่กับเจ็ดนี่มาบนแน่นอน
แม่น นี่อันชุดอันนี้มันจะเป็นชุดบนนี่
ครับ
สามกับสี่มาบนหนึ่งตัวเจ็ดกับแปดมาบนหนึ่งตัวนะ
ครับ ครับผม
แต่ว่า สองกับศูนย์นี่จักมันสิมาบ่อนใด
ครับ
แต่มันสิมาตัวนึงนี่
ครับผม
ดีดีบ่ดีมันสิมานำกันนี่สองศูนย์
ครับ
คันบ่เป็นบ่เป็นหลักร้อยก็สิเป็นแค่
บน
เป็นล่างไปเลย
ครับ บนนี่คู่บาให้สามเจ็ดสี่เจ็ด
อันแปดสี่
อ๋อสามเจ็ดกับแปดสี่
<chuckles> ตาลายแล้วบัด
<laughs> บ่แม่นจะมาสี่เจ็ดบ่ครับผม
<chuckles> ค่ะ
<laughs> แล้วคู่บาเน้นเน้นคู่ใดครับ ชอบคู่ใดครับ วงเห็นได้บ่ครับผม
โอ้ มัน ตัวนี้มันวงให้บ่ได้เลยสูตรนี่
หรือหรือ มักทั้งคู่บ่ครับ
มันอันอันนี้มัน ตัดออกบ่ได้เลยหั่นนะ
ตัดออกบ่ได้เลย
เออสิเน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งบ่ได้
โอ้
ค่ะ
ครับ
เท่า ๆ กันเนาะค่ะ
ทอๆกันคู่บา
อ่า <coughs>
มักทอๆกันสามสามเจ็ดกับแปดสี่ กลับนำบ่ครับผม
บ่ต้องกลับ
ครับ
เพราะสี่นี่คันมาก็หลักหน่วยอย่างเดียวอยู่แล้ว
ครับ
สี่นะมาหลักสิบบ่ได้
ล่างนี่สองศูนย์
อ่า
สองศูนย์นี่มาคู่กันเลยบ่ครับ ที่ว่าสองตัวมาตัวหนึ่งสองศูนย์นี่ครับผม
แม่นมันมันหาตัวจับบ่ได้เด้
อืมก็เลย
มันหาตัวใส่บ่ได้
กับคู่บาเลยคู่กันเลย
แม่น
ครับ กันไว้สองสี่
คันมันบ่มาล่างก็คือเข้าหลักร้อยทันที
ครับ อืม
สองกับศูนย์นะ
ครับ
คันมันบ่มาล่างนี่ก็คือ เป๊ะโลดหลักร้อย
ครับ หน่อยชุดหน่อยคู่หน่อยโตเนาะครับคู่บาครับงวดนี้
แม่น
ครับ เอาพี่น้องครับ พิจารณามึงเอาเด้อตัวเลขพี่น้อง ครับ
มันอัน ถ้านะมันก็ว่าสองมันสิมาแฮงกว่าศูนย์อยู่นะ
ครับ
เพราะว่าหลักร้อยมันนั่นมาศูนย์แล้วนะ
ครับผม
กะมันก็อยากอ่อนๆแน่กะเน้นซุมนี้นี่
ครับ สองสามเจ็ดสองแปดสี่นะครับเนาะ
แม่น
ครับ สองสามเจ็ดสองแปดสี่
เพราะกี้หันมันออกหลักร้อยมันออกมาศูนย์แล้วแต่บ่แน่ยันมันออกมาซ้ำนะ
ครับ อืม ศูนย์สามเจ็ดศูนย์แปดสี่ลักศูนย์ให้ให้เป็นตัวร่องนะครับครู่บา
แม่นตัวรอง
ครับผม
อืมอืม
กับฝากไว้ ครับ
เออสูตรครูบาเฮ็ดแต่ว่าตัดหกออกอันนั้นนี่
ค่ะ
งวดที่แล้วตัดหกออกเหลือแต่หากับเจ็ดเนาะครับผม
เออ สูตรครูบามาใส่กับสูตรนี้นี่นี่นี่สูตรนี่
อืม ครับ
ค่ะ
แปดเก้าศูนย์นี่ครูบาตัดศูนย์ออก
อืม
ยังเหลือแปดกับเก้า
ครับผม ครับ
มันหักบ่เข้าอ่ะติ
<chuckles>
มันไปตัด ตัดตัวนี้ออกมาหลดจับคู่บ่ถือ
ค่ะ
อืมไปตัด
งวดนี้หนึ่งสองสาม
งวดนี้หนึ่งสองสาม
แม่น
มาตัว
บ่ได้ตัดงวดนี้บ่ได้ตัดมันบ่ครับครูบา
เออ ยังไม่ได้ตัดเพราะว่าคันไม่ตัดก็สิตัดหนึ่งออก
ครับก็จะเหลือสองกับสาม
เหลือสองกับสาม
ครับผม
ว่าอันนี้มันสิมาแต่บนเด้อนี่ สูตรนี่
ครับ
ไม่หลักสิบก็หลักร้อยนี่
อืมครับผม
ค่ะ
นี่งวดนี้มันจะได้หกเจ็ดแปดนี่หกนี่ก็ว่าตัดออกอีกนี่
อืมครับผม
ค่ะ
เออตัดหกออกบัดนี้เหลือเจ็ดกับแปด
ครับ
ค่ะ
วันนี้มาใส่กันมันสามเจ็ดมันก็เด่นอยู่ แต่ว่าแปดนี่มันก็อาจสิมาเพราะว่าสี่นี่มันก็สิมาหลักหน่วยอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ
กับพิจารณาเอาเพราะว่าสูตรมันก็มีผิดมีพลาดคือกัน
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่ามั่นใจบักสามเจ็ดแล้วกูว่า
ครับ
ค่ะ
อืมเพราะว่ามันมาหลักสิบเด้นี่
ค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขของครูบาบ้านโนนเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้ ตัวเลขมาให้เนาะค่ะก็มีสองตัวมาหนึ่งตัวเนาะค่ะสองกับศูนย์สามกับสี่เจ็ดกับแปดเนาะค่ะหลักหน่วยก็มีสองสามแปดหลักสิบค่ะสองสามแปดค่ะหลักหน่วยกับศูนย์สี่เจ็ดเนาะค่ะเนาะครูบาเพิ่นก็จับคู่ให้เนาะค่ะก็มีสามเจ็ดกับแปดเจ็ดเนาะค่ะข้างล่างก็ได้สองศูนย์กับสองสี่เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับตัวเลขสามตัวก็มีสองสามเจ็ดสองสี่สองแปดสี่ละค่ะก็สามศูนย์สามเจ็ดศูนย์แปดสี่เนาะค่ะเด่นที่โซคูสองสามเจ็ดกับสองแปดสี่นะคะค่ะให้ผู้ชมพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นค่ะครูบาเพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันค่ะสำหรับตัวเลขสิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปแม่หมูแล้วแม่หมูก็ขอให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆเด้อค่ะ ถูกหวยรวยไปด้วยกันในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกห้า เนาะค่ะเนาะค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะเด้อสุขๆมันๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้คงสิมีแค่นี้เนาะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ